สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hyper Pixel นะครับ กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสดศรีนะครับ และวันนี้นะครับผมก็มีหนึ่งผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ที่มีชื่อว่า FULI มานำเสนอนะครับ วันนี้อากาศแบบนี้นะครับ ฝนก็จะตกบางช่วงแดดก็ออก ถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะไม่มีแดดแรงมาก แต่อย่าลืมนะครับว่าแสง UV นั้นก็สามารถทำร้ายผิวของคุณได้เช่นเดียวกัน วันนี้ผมจึงมีผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ FULI นั่นก็คือ FULI Breeze Fan UV Protection Umbrella หรือเจ้าตัวร่มป้องกันรังสี UV นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยทาง FULI ได้ส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้เราทดลองใช้ เดี๋ยวเรามาลองทดลองประสิทธิภาพไปด้วยกัน ว่ามันมีความพิเศษอย่างไร เดี๋ยวเราไปลองด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้ด้านในเป็นอย่างไร ที่เราเห็นนะครับนี่คือตัวร่มและผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ สวยงามมากๆนะครับ จะพบว่าข้างในตัวกล่องนะครับจะมีเจ้าตัวร่มของทาง FULI นะครับซึ่งเขาจะมีปลอกนะครับเป็นปลอกผ้าอย่างดีนะครับ ตัวด้ามเนี่ยแข็งแรงมากๆนะครับ ตัวด้ามจับเนี่ยมีความหนานะครับ จับกระชับมือมากๆ เห็นร่มแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นร่มธรรมดานะครับ เพราะว่าเป็นร่มที่เขามีการซ่อนระบบระบายอากาศหรือตัวพัดลม จุดเด่นสินค้า 1. ร่มดีไซน์พิเศษที่มาพร้อมพัดลมภายในตัว สามารถปรับระดับความแรงลมได้ถึง 2 ระดับ 2. ใช้งานง่ายเหมาะกับทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะหน้าร้อนหรือหน้าฝน ตัวร่มแข็งแรงมาก จะลมแรงแค่ไหนก็ไม่ปลิว 3. ผลิตจากผ้าใบเคลือบสารกันแดด คุณภาพสูง และสารกันน้ำทำให้สามารถสะท้อนแสงแดดได้ดี อีกทั้งยังช่วยปกป้องผิวคุณจากแสงแดด 4. ใช้สารเคลือบกันแดดแบบ Black Cavity สามารถป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99.9% 5. โครงร่มไฟเบอร์กันลม เสริมความแข็งแรงของตัวร่ม ต้านลมแรง แข็งแรง ทนทาน 6. ด้ามจับหนาเป็นพิเศษถึง 16 มิลลิเมตรทำให้มีความแข็งแรงทนทาน และสามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน 7. มาพร้อมตะข่ายคุณภาพสูงที่ครอบพัดลม เพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ 8. เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ สามารถใช้เป็นไม้เท้าได้ รวมทั้งวัยทำงานและวัยรุ่น 9. ชาร์จแบตง่ายโดยสาย USB สามารถพกพาได้สะดวก 10. สามารถถอดแบตออกได้และใช้เป็น power bank ได้ 11. ใช้วัสดุอย่างดีออกแบบเพื่อตอบโจทย์ชีวิตคนทุกวัย 12. น้ำหนักไม่มากไม่เบาเกินไปกำลังพอดี เห็นไหมครับพอเมื่อดึงออกมาเนี่ยตัวผ้าของเขานั้นจะเป็นวัสดุอย่างดีนะครับ เคลือบกันน้ำกันฝนแล้วก็กันรังสี UV นะครับ เพราะเขามี Black Cavity นะครับ จะเห็นว่าข้างในจะมีปุ่มกดนะครับ เมื่อเรากดปุ่มตรงสีเงินเงินตรงนี้แล้วเลื่อนออกไป เพียงเท่านี้ คุณก็จะได้ตัวร่มออกมาสวยงาม แข็งแรงที่สำคัญที่สุดดูก้านร่มนะครับโอ้โหก้านร่มนี่ใหญ่มากนะครับ วิธีการใช้งาน 1. กางร่มออกเพื่อกันฝนหรือกันแดด 2. ด้านในมีพัดลมเพิ่มความสบายตัวไม่อบอ้าว 3. กดที่ปุ่มตรงด้ามจับเพื่อปรับความแรงลม สามารถปรับได้ถึง 2 ระดับตามใจชอบ กด 1 ครั้งสำหรับความแรงระดับที่ 1 กดอีก 1 ครั้งสำหรับความแรงระดับที่ 2 กดครั้งที่ 3 เพื่อเป็นการปิดพัดลม 4. หลังจากใช้งานเสร็จให้กดปุ่มปิดร่มด้านบน ข้อควรระวัง หลังจากใช้ร่มเสร็จควรตากร่มให้แห้งก่อนเก็บ เพื่อยืดอายุการใช้งาน เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ช่วยให้ในวันที่คุณป้องกันผิวตัวเองจากแดดร้อนเนี่ยก็ทำให้คุณไม่รู้สึกร้อนจนเกินไป เพราะว่ามีอากาศระบายอากาศลงมาให้มันโฟลว์ให้มันเย็นสบายสดชื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชาย ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ ตรงปลายด้ามของมันนะครับจะมีวงแหวนนะครับให้เราสามารถหมุนนะครับออกมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีตัวแบตเตอรี่ออกมาแบบนี้นะครับจะเห็นว่าในตัวแบตเตอรี่เนี่ยด้านหนึ่งเขาจะเป็นขั้วแบตนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นสายชาร์จแบบ USB Type A แล้วก็แบบ Micro USB สามารถจะชาร์จไฟเข้าด้านนี้นะครับกรณีที่คุณลืม power bank มาสามารถใช้ด้ามร่มหรือแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับในการใช้งานแทน power bank ได้เลย นอกจากนั้นนะครับตัวโครงร่มเนี่ยก็ยังทำมาจากวัสดุไฟเบอร์คาร์บอนแข็งแรงทนทานมากๆนะครับถ้าเกิดกรณีคุณเผลอทำหล่นหรือทำตกเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่ามันจะหักงอง่ายๆ หรือว่าจะเสียโครงสร้างง่ายๆ เหมือนแบบร่มทั่วๆไป เพราะว่าอันนี้เขาคิดมาให้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยทำการเก็บด้ามร่มได้อย่างง่ายดายเจ๋งมากๆเลย และที่สำคัญที่สุดยังเป็นไม้เท้านะครับเรียกได้ว่าดีกว่าด้ามร่มที่เป็นด้ามเล็กๆงอๆซะด้วยซ้ำนะครับแต่สำหรับเจ้าตัว FULI ตัว Breeze Fan UV Protection ตัวนี้ถือว่าเจ๋งมากๆ เพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นว่ามีร่มกับพัดลมอยู่ในตัวเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะสั่งซื้อนะครับสำหรับเจ้าตัว FULI Breeze Fan UV Protection Umbrella ตัวนี้นะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ในช่องทางที่เราจะใส่ไว้ข้างล่างนะครับสั่งซื้อวันนี้จะส่งให้อย่างรวดเร็วทันใจ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดใช้ได้ทุกเพศทุกวัย และก็ใช้ได้ตลอดทุกฤดูกาลเลยนะครับ